วันนี้ก็ได้เวลากลับ ไปลุยงานต่อ ไปหาเงินซื้อฟางก่อนเนาะ หาเงินซื้อฟางก่อน เดี๋ยวมาใหม่ ฟางจะหมดแล้วเนี่ย นี่ ก็ยังเหลืออีก สองแม่ที่ยังไม่ได้ผสม รอเป็นสัตว์ นี่นะ ตัวเผือกผสมแล้ว แม่น้ำเพชรยังไม่ผสม แล้วก็อีกตัวตัวนี้ ยังไม่ผสม บรรยากาศก็จะประมาณนี้ ฝนไม่ตกสักทีหญ้าไม่ค่อยมี เอาอาศัยฟางมาก่อนตอนนี้ แล้วก็ต้นข้าวโพด ที่ เขาหักแล้ว ตัวนี้ลูกสาว ก้าวเจริญ ตัวนี้อะไรนี่ ตัวนี้อะไรสงกรานต์ สงกรานต์อะไรนี่ ตาแต้มแก้มจ้ำ คออ่อง ถุงเท้ากลายเป็นถุงเท้าโคลนแล้วตอนนี้ไม่ถุงเท้าขาวแล้ว วันนี้กลับไปแล้วนะกลับชลบุรีแล้วนะ ฮะ กลับชลบุรีแล้วนะหนึ่งท้าย ตัวนี้จะบางกว่าสงกรานต์จะบางกว่าไม่เงิน กลับชลบุรีแล้วนะวันนี้นะ เนี่ย เด็กน้อย10 วัน 11 วัน ลูกชายช้างอุดร